ใช่ตักใส่กระทะ ใช่ไหมยากไหม
เอาช้อนตักจากในกระทะก็ได้จ้ะ
ระวังร้อนนะคะ
เป่าก่อนเล็กน้อยนะคะ
โอ้เยอะเยอะไปเยอะไป
มี ให้คำใหญ่อีกแล้วทุกคน
เดี๋ยวร่วงไป
เอา
ติดแค่ประมาณแบบพอมีรสชาตินะคะ
ใหญ่ไหม หนูชอบกินคำใหญ่ๆ
ใช่ค่ะ อ๋อชอบกินคำใหญ่ๆด้วย
โอ้ย เป่าให้น้องซีหน่อยค่ะเย้ โอ้ยบอกเลยจิ้นจริงๆร้อนไหมคะไม่น่าจะร้อนนะคะน้องนุนิวเป่าให้น้องซีเรียบร้อยแล้ว
โอ้ยมันร้อน
เอ้ย
ค้างไว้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 
ยังไงอะ อุ้ย
โอเคค่ะอร่อยไหมคะ
เป็นไงคะ
เปรี้ยวเปรี้ยวหวาน
เปรี้ยวหวานเอา
หอมมะขาม
หอมมะขามเอาเค็มอีกไหมคะ
โอเคค่ะ
ผมว่าโอเคแล้วนะ
โอเคแล้วใช่ไหมคะโอเค
โอเคแล้วนะคะ
ตอนนี้เรียบร้อยตัวซอสเราเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาตกแต่งจานกัน
ตอนนี้ เดี๋ยวเราต้องกระชับเวลาให้รวดเร็วยิ่งขึ้นนะคะ
เอาไฟผิดไฟผิด
โอเคค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ซอสมะขาม
โอเคครับผม
ร้อนร้อน
ของเราเรียบร้อยแล้ว
ใช่เรียบร้อยแล้ว
อันนี้
ลำดับต่อไปค่ะเชฟ
ใช่เดี๋ยวอันนี้นะคะคือตัวที่เอาไปนึ่งเมื่อสักครู่เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะให้เอาออกเลยค่ะ
อ๋อนึ่งมาแล้วเหรอครับ
ใช่เรียบร้อยแล้ว
20 นาทีผ่านไปค่ะ20 นาทีผ่านไปนี่คือ
ไข่น่ารัก
ตัวไข่ตุ๋นนะคะที่เรานำไปนึ่งเรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะวันนี้นะคะ สองปิ่นโตปิ่นใจของเรานะคะมีสองที่อันนี้ของคุณนูนิวนะคะแล้วก็ฝั่งนี้ของคุณซี
ค่ะ ก็เดี๋ยวจะให้น้องๆทั้งสองท่านได้ตกแต่ง
ใช่
อาหารทั้งสองเมนูด้วยตัวเองค่ะตกแต่งตามสไตล์ที่หนูๆชื่นชอบได้เลยนะคะ
ใช่ ตกแต่งตามสไตล์ได้เลย
มีดอกไม้ด้วย
ใช่ค่ะ
ภาชนะของเราค่ะ
ไข่น่ารัก
เซตปิ่นโตปิ่นใจของเราพร้อมแล้วนะคะ
อ่ะได้ไหมคะถนัดไหมโอ้อันนี้
ได้ครับ
ให้เชฟแนะนำเพิ่มเติมนะจ๊ะ
ขโมยขโมย ใช่ค่ะอันนี้ลงในจานได้เลยค่ะลงในตัวปิ่นโตได้เลยใช่
เดี๋ยว ปลาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ส่วนน้องโนนิวนะคะเดี๋ยว
ปลาลงก่อนค่ะ
ตัวเนื้อมันเลย
น้องโนนิวช่วยกันแต่งหรือเปล่าคะเชฟหรือว่าจะให้
ต่างคนต่างแต่งได้เลย
แต่งไหม
อู้อุ้ยเอาแล้ว
อุ้ย
เอา
ไม่เป็นไรค่ะเป็นศิลปะไม่มีผิดถูก
อยู่ที่การตกแต่งค่ะ
อยู่ด้วยกันอันนี้
สำหรับน้องนุนิวตกแต่งไข่ตุ๋นได้
อันนี้
เดี๋ยวเราใส่ตัวครีมลงไปก่อนค่ะ
เลยจ้ะ
สวยโอ้ใช่ครับสวยมาก ยังแต่งไม่เสร็จนะครับ
เมื่อกี้ไม่รับ เสียงดังปุ๊บเลย
ไม่ใช่
อ่ะ
ดีนะที่หล่นในปิ่นโต
ใส่ค่ะใส่ลงไป
ตกแต่งได้ตามใจชอบเลยค่ะ
ใส่ตกแต่งตามใจชอบ
อยากจะตกแต่งเป็นรูปหัวใจก็ได้นะคะน้องนุนิว
ค่ะเราเพิ่ม
อ๋อ
ทำได้ไหมลูก
ใส่ไข่ได้เลยค่ะแล้วก็ราดซอส
ว่าได้ มัน
ลองได้ไหม
เป็นตัวอะไรไปแล้วไม่รู้ครับ
แล้วก็เดี๋ยวมีดอกไม้นะคะเป็นดอกไม้ที่สามารถรับประทานได้ตกแต่ง
ใช่
ด้านหน้าไข่ตุ๋นของเราด้วยนี่ อาจจะใช้ช้อนแบบแต่ลากๆเป็นรูปหัวใจก็ได้ค่ะลูก
อีกคนตั้งใจอีกคนเล่น
ได้มาแล้วหัวใจหนึ่งดวงนะคะ
ไข่น่ารัก
ไข่กระปุกกระปิกมากเลยไข่นกกระทานะคะ
ไข่นกกระทา
ตอนนี้ต่างคนต่างแต่งตกแต่งเนี่ยคะ
แล้วก็เดี๋ยวตัวนี้นะคะ ตักซอสราดได้ แล้วก็ด้านนี้เป็นดอกไม้นะคะ
ได้เลยครับ
ทั้งหมดทานได้นะคะใช้ตกแต่งใช่ใช้ตกแต่งได้เลย
อันนี้ทานได้หมดเลย
อันนี้ที่น้องๆทั้งสองท่านกำลังตกแต่งจานอยู่เดี๋ยวเราจะมอบปิ่นโตนี้ให้กับสองท่านผู้โชคดีที่เราได้ประกาศรายชื่อไปแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
มางานของเราแต่งชุดไทยแถมยังได้ถือปิ่นโตกลับบ้านสวยๆไปด้วย
ประมาณ2 ช้อน ราดแล้วก็เดี๋ยวค่อยเอาตัวดอกไม้ตกแต่งด้านบนได้เลยค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะไข่ตุ๋น